กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนหน้าพระลานพิบูลสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 ภูมิใจนำเสนอ ประมวลภาพกิจกรรมผลงานตลอดปีการศึกษา 2566 ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับสมาชิกในกลุ่มสาระของเรากันก่อนค่ะ ครูวิโรจน์ ขันธนิน ครูผู้สอนวิชาดนตรี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ครูนฤมล ณ วิจิตร ครูผู้สอนวิชาดนตรีไทย ครูบารณี ณ บางช้าง ครูผู้สอนวิชานาฏศิลป์ ครูสุพรรษา มิทิน ครูผู้สอนวิชาทัศนศิลป์ เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะของเราให้มากขึ้นค่ะ สารทัศนศิลป์ ครูผู้สอนครูสุพรรษา มิทิน พัฒนาให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการทางศิลปะ ชื่นชมความงาม มีสุนทรียภาพ โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถเป็นผู้มีศักยภาพอย่างเหมาะสมในสังคมยุคปัจจุบัน สามารถที่จะสื่อสารความรู้ความคิดผ่านผลงานศิลปะได้ สารดนตรี ดนตรีไทย ครูผู้สอน ครูนฤมล ณ วิจิตร ผู้เรียนเห็นคุณค่าของดนตรีที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย ร้องเพลง และเล่นดนตรี ในรูปแบบต่างๆ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสียงดนตรี แสดงความรู้สึกที่มีต่อดนตรีในเชิงสุนทรียะ เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างดนตรีกับประเพณีวัฒนธรรม และเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ สารดนตรี ดนตรีสากล ครูผู้สอน ครูวิโรจน์ ขันธนิน พัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจองค์ประกอบดนตรี แสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าดนตรี ถ่ายทอดความรู้สึกทางดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างดนตรี ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม สารนาฏศิลป์ครูผู้สอน ครูบารณี ณ บางช้าง พัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจองค์ประกอบนาฏศิลป์ แสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ประยุกต์ใช้นาฏศิลป์ในชีวิตประจำวัน เห็นคุณค่าของนาฏศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานั้น คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะมุ่งมั่นและตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน ดังจะเห็นได้จากผลงานเชิงประจักษ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปหัตถกรรมนักเรียน งานประกวดที่ผู้เรียนสามารถคว้ารางวัลในหลายๆ รายการของกลุ่มสาระ การมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของชุมชน และการได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครูและผู้ปกครองนักเรียนเป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้ก็การันตีได้ว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนหน้าพระลานพิบูลสงเคราะห์ ผลิตต้นกล้าที่มีคุณภาพสู่ชุมชนสังคมและประเทศได้อย่างสมบูรณ์แบบ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการวรุณรัตน์ ภัทรกุลบดินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหน้าพระลานพิบูลสงเคราะห์ ที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการศึกษาของกลุ่มสาระ จนทำให้เกิดผลเป็นที่ประจักษ์ขอขอบพระคุณค่ะ